ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เลดี้กาก้า เวลตี้ ยาคลายเครียดนะคะ ข้าอ้อยเอ้ย ข้าอ้อยหูกระต่าย หูยาว เอ้า ได้ยังอ่ะ คาบยังอ่ะลูก อ้าย นางได้ตั้งโกจ้ะแม่ ยำกินกันเด้อ กับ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 ไผโยนมาบ่ะ ไผโยนมาให้นางว่ะ โยนมาอีกแน่ โยนมาอีกแน่ พ่อติ พ่ออาโยน นางห้ามบ่ได้ ไอ้ไอ้ค่ะอ้ายไม่น่าอยาก ไปขอพ่อแล้วลูกหล่ะไปขอพ่อเด้อ
ว่ามันได้
ไปขอพ่อแล้วเด้อนั่นน่ะพ่อไปแล้วเอาให้ลูกกินน้ำแน่
ได้ของ
เอาให้ลูกกินน้ำแน่บ่ทั่วถึง
โว้ย
เอามาให้เด้อพ่อก็ได้
มันได้อัน เจ๊กมู
เอามาให้ลูกน้อง
เอา
น้องมีหน้ากินแน่ไอ้เอาให้ลูกมีหน้ากินแน่
มันไม่น่ามันได้แต่ของมูมันตอนนี้
เอา ติเอาสัน
เจ๊กมู
ข้าอ้อยเด้ข้าอ้อยอยากกินอีกบ่ โอ้ยแม่อยากอยู่เด้ อยากกินอีกอยู่ มีหน้า บ่อิ่มเขาบ่อิ่ม เขาบ่อิ่ม พ่อเอ้ยเอามาสู่ลูกกินแน่เด้อพ่อเอ้ย เอามาสู่ลูกเต้ากินแน่เด้อ
ไปกินของมูเนาะ
จงให้แม่กินน้ำแน่แม่ก็บ่ทันกิน
โอ้ย
<laughs> อ้ายมีนะอย่ามาโอ้ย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 อย่ามาจังซี่ลูกเมบลง เมบลง
น่าไม่น่า เดี๋ยว
เอ้ยเอิ้นแล้วเห็นบ่เอิ้นแล้ว เอ้าเอ้าไปแล้วไปแล้ว
ไป
เอาให้ลูกกินน้ำ ทำความเคารพก่อนยังกิน สอนให้ทำความเคารพก่อน
นอนลงไหม
<laughs> ทำความเคารพ
นอนลง
สอนดีๆอะให้
นอนลงกัน
สอนคือเขาสอนแหม <laughs> เขาบ่ให้เด้
นอนลง
นั่น
กระดังโอ้ยกิน นอนลง
<laughs> โอ้ยพ่อเอ้ยสอนลูกดีๆ
โอ้ยกิน บ่อึดมัน
พ่อบ่ให้กินว่ามันกูอุ้ย
นอนลง
พ่อจั่งใดดอกเว้าบ่ม่วน
นอนลงไหม
นะค่ะอ้ายนะพ่อเว้าบ่ม่วนให้
นอนลง
แม่นอยู่แม่พ่อเว้าบ่ม่วน
นอนลง
นางเลยบ่ไปกินหัวมันดอกเว้าบ่ม่วนปานนี้ นั่นโยนมาอีกแล้วเอ้ยตะลิตนได้กินแล้วตังโกน้อย เอ้ารองเท้าพี่นุกคือโซ่อยู่ทางนั้นเนาะ แซ่บอยู่เดะล่ะแม่ แซ่บอยู่เดะแม่
นอนลง
นั่น นั่น พ่อเล่นกับมีนาแล้ว ให้มีนา โอ้ย มีนาแซ่บหลาย ขนาดมีนามีความสุข เออ สมาชิกในครอบครัว เพลิดเพลินนำเด็กน้อยหมู่นี้ล่ะจ้า แต่ละมื้อละเว็น พอได้มีความสุขเนาะค่ะ มี
ลง
ลูกน้อย <laughs> ลูกสาว สองสาว มอคค่าไปหานอนเว็นไสบุค่ะ กับโชคดี ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ ข้าอ้าย บ๊ายบาย ข้าอ้าย บ๊ายบายยัง ข้าอ้าย ข้าอ้ายจ๋า หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ
ต้องมาเบิ่ง
ข้าอ้าย เน่ ข้าอ้ายคนสวย ไปละจ้า สวัสดีค่ะ
มันหยัง